โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับ จากทางช่อง PoP Chanal นะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Legend of YMIR นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นการแนะนำนะครับวิธีการหา Amber นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนของ GV Mix นะครับในการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ หรือว่าพัฒนาตัวละครในการทำ Artifact Craft Item หรือว่าการตีบวกอะไรต่างๆ นี้นะครับ มันจะใช้ 2 ไอเทมชิ้นนี้เป็นหลักนะครับ คือตัว Amber แล้วก็ชิ้นส่วน GV Mix นะครับผม ซึ่งในไอเทม 2 ชิ้นนี้นะครับจะหาได้จากทางไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปวิดีโอนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูก สะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 60,000 คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บ พร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ 24 ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin ROX ROM ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ 24 ชั่วโมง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 โอเคครับสำหรับไอเทม 2 ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงตัว Ember ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันมีความสำคัญยังไงบ้าง โดยหลักๆเลยนะครับสำหรับตัว Ember เนี่ยนะครับเราก็จะใช้ในการ craft ไอเทมต่างๆในเกมนะครับ craft วัตถุดิบ craft ชุดเกราะนะครับแม้กระทั่งการ์ดหรืออะไรต่างๆนะครับจะเห็นว่าทุกอันเนี่ยจะใช้เป็น Ember หมดเลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัว Ember เนี่ยเป็น currency อีกอย่างหนึ่งในเกมแล้วกัน ที่ใช้ในการ craft ไอเทมนะครับแล้วก็ทำอีกหลายๆคอนเทนต์นะครับผมส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการตีบวกนะครับตีบวกเนี่ยตัว Ember ก็จะใช้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ใช้เยอะนะครับแต่ที่จะใช้เยอะๆเลยเนี่ยคือชิ้นส่วนของ Gmix นะครับผมตัวชิ้นส่วนของ GVMix เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันจะใช้ในการตีบวกในระดับที่สูงนะครับก็คือตั้งแต่ระดับบวก 10 ขึ้นไปนะครับจะใช้เป็นตัวชิ้นส่วนของ GVMix นะครับหรือว่าใครจะรวมนะครับเป็นเหรียญแล้วก็ไปขายก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้แต่หลักๆเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของการทำให้ตัวละครเติบโตก่อนแล้วกันนะครับก็ในตัวคอนเทนต์ในเกมเนี่ยมันก็จะใช้ทั้ง2ไอเทมนี้นะครับสำหรับการตีบวกนะครับแล้วก็การประเมินนะครับผมส่วนถัดมานะครับก็จะใช้ในการอัปเกรดนะครับตัว Artifact ก็จะเห็นว่า Artifact แต่ละอันเนี่ยจะใช้ตัว Amber นะครับในการอัปเกรดทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับใช้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับตัว Amber เนี่ยเราจะยังใช้ในเรื่องของการบริจาคด้วยนะครับในการบริจาคของเกมนี้ก็จะมีการใช้ Silver นะครับแล้วก็มีการใช้ Amber ด้วยนะครับในการบริจาคนะครับกิลที่ต้องการเติบโตเร็วๆนะครับหรือว่ากิลอันดับต้นๆของเซิร์ฟเนี่ยก็น่าจะมีการ request นะครับให้เพื่อนๆในกิลเนี่ยมีการบริจาคตัว Amber เพื่อให้เลเวลของกิลเนี่ยนะครับมันขึ้นแบบไวกว่ากิลอื่นนะครับก็คือมันจะขึ้นไวกว่ากิลที่ไม่ได้จะ มันจะขึ้นไวกว่ากิลที่ไม่บริจาค Amber นะครับผมสำหรับ Amber เลยเนี่ยจะใช้หลักๆประมาณนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการ craft วัตถุดิบนะครับการตีบวกการประเมิน การบริจาคแล้วก็อัพ artifact นะครับซึ่งจะใช้ค่อนข้างเยอะในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเกมมันแจกมาเยอะ แล้วก็เราก็อาจจะใช้แบบไม่ได้คำนวณนะครับพอหลังๆมาเนี่ยมันจะเริ่มหายากนะครับทีนี้การที่เราจะหาตัว Amber เนี่ยมันหาได้จากทางไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะขอแบ่งเป็นหลักๆเนี่ยเป็น3คอนเทนต์แล้วกันนะครับก็คือการฟาร์มนะครับการทำ quest แล้วก็การขุดนะครับผมมันจะหาได้จาก 3 ทางนี้ โดยการฟาร์มนะครับผมเราสามารถที่จะฟาร์มตัว Amber เนี่ยได้จากแผนที่แผนที่หนึ่งนะครับซึ่งจะชื่อว่า หุบเขาแห่งต้นไม้นะครับมันจะเป็น แผนที่ที่เลเวล 35 ขึ้นไปนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปฟาร์มนะครับตัว Amber ได้จาก map นี้นะครับโดยตัว Amber เนี่ยมันจะ drop จากตัว monster นะครับซึ่งจะ drop มาเป็นถุงก็จะเห็นว่าในแผนที่นี้นะครับ monster ต่างๆเนี่ยมันจะ drop ตัวถุง Amber ด้วยนะครับผมรวมถึงทั้งใน map นี้นะครับมันยังที่จะสามารถ ขุดได้ด้วยนะขุดแบบฟรีๆนะครับ ซึ่งการขุด Amber เนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะสามารถขุดได้แบบเยอะๆเลยนะครับจากแผนที่ตัวหอวาคารีแต่ตัวหอวาคารีเนี่ยต้องบอกว่ามันมีระยะเวลาจำกัดในการเข้านะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะขุดได้ตลอดเวลา นะครับแต่สำหรับ map ตัวเนี้ย map Yggdrasil เนี่ยสามารถขุดได้ตลอดเวลา แต่เราอาจจะปล่อย bot ไม่ได้เพราะว่าเราต้องขุดมือนะครับมันจะมีเป็นบางจุดอะนะครับเนี่ยมันจะมีนะครับเราก็ต้องไปไล่ขุดเอานะครับ1อันเนี่ยนะครับมันจะสามารถขุดได้ประมาณ 90 Amber นะครับส่วน monster เนี่ยเราสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งคืนเลยนะครับมันก็จะ drop มาเป็นถุงส่วนตัวถุงเนี่ยมันจะ random จำนวนในการที่จะได้ในการเปิดแต่ละครั้งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์มนะครับการฟาร์มก็จะเท่าที่ผมดูมาก็น่าจะมีที่เดียวนะที่สามารถฟาร์มและ drop จาก ตัว monster ได้แบบ drop ได้เยอะๆเลยก็จะมีแบบนี้ ส่วนต่อมาเป็นการขุดนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับการขุดเนี่ยก็จะสามารถขุดได้จาก map นี้นะครับ map ต้นไม้นะครับหรือว่า map Yggdrasil ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหอวาคารีนะครับ หอวาคารีเราก็จะเข้าไปที่วาฮารานะครับแล้วก็เข้าไปที่หอแห่งวาคารีนะครับในส่วนหอแห่งวาคารีเนี่ยเราสามารถเข้าได้ทั้ง 2 อันเลยนะมันจะมีห้องนะครับในการขุด Amber เนี่ยทั้ง 2 ห้องเลยนะครับแต่ละที่ได้เท่ากันหมดนะครับไม่เกี่ยวว่าจะขุด map ไหนนะครับสามารถที่จะเข้าได้ทั้ง2 map เมื่อเราเข้ามาใน map ของตัวหอวาคารีนะครับเราสามารถที่จะวิ่งได้นะครับมันจะ random map ไปเรื่อยๆ random ห้องไปเรื่อยๆนะครับเราก็แค่ random ไปจนเจอห้องนี้นะครับนี่ผมเจอแล้วนะครับเข้ามาถึงก็เจอเลย นะครับ มันก็จะเป็นห้องที่ใช้สำหรับขุด Amber นะครับตัวนี้เราสามารถปล่อย bot ได้เลยนะครับโดยที่กดตรงนี้นะครับมันจะขุดแบบ auto โดยที่เราสามารถจะ set up นะครับให้มัน เลือกระยะการขุดได้นะครับถ้าเอาทั้ง map เลยแบบไม่จำกัดเนี่ยเราก็เซตไป 50 เมตรเลยนะครับมันก็จะขุดไปเรื่อยจนกว่าเวลาเราจะหมด แต่ก็ต้องบอกอีกว่าตัวหอวาคารีเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่คิดว่าน่าจะได้เยอะที่สุดแล้วนะครับในการฟาร์ม 1 ชั่วโมงนะเพราะว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับเราสามารถขุดได้เรื่อยๆนะครับยกเว้นว่าแบบ ห้องมันแบบคนเยอะมากเกินไปจนแบบมันเนี่ยมันวิ่งแย่งกันอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมลืมบอกไปนะครับใน Ember เนี่ยนอกจากมันจะเอามาใช้ในการตีบวกนู่นนี่นั่นแล้วนะครับมันสามารถที่จะแพ็คขายได้ด้วยนะครับซึ่งในตลาดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับมันจะอยู่ในวัสดุสิ้นเปลืองนะครับแล้วก็เป็นกล่อง ตัวนี้เขาขายกันอยู่ประมาณโอ้ 1,400 เพชรเลยนะครับ 50,000 Ember นะครับ สำหรับใครที่อยาก earn ก็อาจจะเอาตัวนี้นะครับไปขายเป็นเพชรแล้วเอาเพชรไปรับดึงข้างนอกก็ได้นะครับก็จะได้เป็นเงินเหมือนกันนะครับผม ส่วนการแพ็คเนี่ยนะครับเราจะเข้าไปที่ การสร้างนะครับแล้วก็เข้าไปที่กล่อง Ember นะครับโดยที่เราต้องมีตัวกล่องบรรจุ Ember ผูกมัดด้วยนะครับ1กล่องในการ craft นะครับแล้วก็จะใช้ Ember เนี่ย 50,000 อันนะครับมันก็จะแพ็คออกมาเป็นตัวกล่อง Ember ให้เราแล้วก็ตัวกล่อง Ember นะครับสามารถที่จะซื้อได้นะครับจากตัวร้านค้านะครับโดยไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยน แล้วก็เข้าไปซื้อที่วัสดุสิ้นเปลือง ตัวกล่อง Ember เนี่ยมันจะอยู่ที่ราคา100เพชรนะครับต่อ1กล่องนะครับผม ทีนี้นอกจากการขุดแล้วก็การฟาร์มมันจะเหลืออีก1คอนเทนต์ใหญ่ๆนะครับที่จะทำให้เราได้รับ Ember เหมือนกัน นั่นก็คือการทำ quest นะครับการทำ quest เนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลาย quest เหมือนกันนะที่จะสามารถรับ Ember ได้นะครับแต่ quest ที่สามารถรับได้ทุกวันเลยนะครับก็คือ mission รายวัน นะครับในการทำ mission รายวันเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ quest ไหนที่สามารถที่จะได้เป็นตัว Ember นะครับก็จะมีอยู่1 quest ที่สามารถทำเป็นตัว Ember ได้นะครับในแต่ละวันก็จะได้250นะครับคือการทำ quest ซ้ำ นะครับการทำ quest ซ้ำเนี่ยมันจะอยู่ในระบบของภารกิจนะครับในแต่ละพื้นที่เนี่ยเราจะสามารถรับภารกิจ แล้วก็ทำตัว quest ซ้ำได้นะครับอย่างเช่นเขาวงกตนะครับก็จะสามารถทำ quest ซ้ำได้นี่ตามนี้เลยนะครับผมสามารถทำได้10ครั้งเลยนะครับในการทำ quest แต่ละครั้งเนี่ยนะครับเวลาทำเสร็จเราก็จะได้ Ember เป็นของรางวัลด้วยอย่างเช่นอันนี้ทำซ้ำนะครับสามารถทำซ้ำได้วันละ10ครั้งแล้วก็เราสามารถที่จะ bot ได้เลยนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมเลือก quest นี้นะครับเราก็กดที่ดำเนินอัตโนมัตินะครับเราก็สามารถที่จะปล่อย bot ให้มันทำ quest เนี่ย10ครั้งแบบต่อเนื่องให้เราได้นะครับโดยการกดดำเนินอัตโนมัติตรงนี้นะครับแล้วก็กดตกลงไปพอมันวิ่งทำค่ามอนครบ200ตัวปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ตัว Ember มาแล้วมันก็จะ run quest ใหม่ให้เราจนครบ10 quest นะครับตัวนี้ก็จะสามารถทำซ้ำได้10ครั้งเท่ากับว่าตรงนี้เราได้อีก 1,000 นะครับ บวกกับ mission รายวันนะครับอันนี้ถ้าเราทำ quest ซ้ำ5ครั้งเราจะได้อีก250โดย mission รายวันเนี่ยนะครับถ้าเราทำสะสมครบ5 quest เนี่ยมันจะได้รับของรางวัลด้านบนด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง5 quest นะครับก็จะได้รับรางวัลเนี่ยเป็นตัว Ember นะครับแล้วก็ของต่างๆตามนี้เลยนะครับ mission รายวันก็จะได้ของตามนี้เลย ซึ่งเราก็จะได้รับ Ember เนี่ย500 อันเลยนะครับจากกล่อง mission รายวันแบบ5ครั้งนะครับแล้วก็มีกล่อง mission รายวันแบบ10ครั้งตัวนี้จะได้รับอีก 1,000 นะครับเท่ากับว่าเราได้รับไปประมาณ 1,500 แล้วนะครับต่อวันแล้วก็การทำ quest นะครับในแต่ละวันเนี่ยทำซ้ำเนี่ยเราจะได้อีกประมาณ 1,000 นะครับถึง 1,500 อันนะครับแล้วแต่ว่าเรารับ quest ที่มันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้ผมรับ quest เนี่ยมันจะมีสูงสุดอยู่ที่ 150 อันต่อ1 quest นะครับแล้วเราทำซ้ำได้ 10 ครั้ง ก็จะได้ 1,500 อันนะครับบวกกับอีกตรงนี้อีกนะครับอีก 1,500 อันก็เป็นวันละ 3,000 ละนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก 2,000 แล้วก็ด้านล่างอีกนะครับ250 อันก็เป็น 3,200 อันนะครับต่อวันที่เราจะได้ชัวร์ๆนะครับส่วน quest อื่นๆเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแต่มันอาจจะเป็นพวก quest หลักนะครับ ซึ่งมันจะทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับอันนี้เราก็สามารถไล่หาได้บางอันก็จะมีให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ quest ภารกิจรายวัน ตัว quest ภารกิจนะครับบางอันก็จะมีให้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไอ้ตัว quest ภารกิจที่ไม่ใช่ภารกิจซ้ำเนี่ยมันจะสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมก็ต้องไล่หาเอานะครับสำหรับคนที่ต้องการ Ember เยอะๆไปแพ็คขายหรือว่าจะเอาไปอัพตัวละครนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของเทพนิยายนะครับเทพนิยายตัวนี้ก็จะให้เยอะเหมือนกันในแต่ละ quest นะครับแต่ว่ามันจะทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับในนี้ก็จะมีให้เหมือนกันซึ่งให้ค่อนข้างเยอะนะครับให้ประมาณ 3,000 ให้หลักพันขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้ก็ได้ 3,000 บางอันก็ได้แค่ 500นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีได้รับอีกเล็กน้อยนะครับในส่วนของผลงานนะครับตัวนี้ก็จะมีให้เหมือนกันแต่ว่าจะรับได้แค่ครั้งเดียวนะครับพวกนี้ส่วนของที่เป็นรายวันเนี่ยจะได้จากการทำ quest ซ้ำนะครับแล้วก็ตัว mission รายวันนะครับที่เราจะสามารถรับได้ทุกวัน แล้วก็การขุดจากหอวานะครับ แล้วก็ในส่วนที่เราสามารถรับได้เรื่อยๆเลย โดยที่ ไม่จำกัดเวลาเนี่ยก็เรื่องของการฟาร์มนะครับ map ตัวหุบเขาแห่งต้นไม้นะครับหรือว่า Yggdrasil map ตรงนี้นะครับผม ส่วนเศษของ GV Mix นะครับหาได้จากไหน ตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการที่เราจะทำให้ตัวละครเราเนี่ย บวก 10 ได้ในอุปกรณ์สีฟ้าเนี่ยเราจำเป็นต้องมีชิ้นส่วนของ GV Mix นะครับผมอย่างเช่นผมต้องการตีบวก ตัวรองเท้าเนี่ยขึ้นไปที่ 10 นะครับ มันจะ request ไม่ใช่แค่ตัว Ember แล้ว มันจะใช้ชิ้นส่วนของ GV Mix ด้วยนะครับ GV Mix เนี่ยก็หาได้จาก map ต่างๆนะครับ อาจจะเป็น dungeon พวกนี้นะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับว่า dungeon ไหน drop ชิ้นส่วนของ GV Mix นะครับหอแห่งทองคำ และในส่วนของวาฮาลานะครับ จะต้องเป็นวาฮาลาแบบอินเตอร์นะครับผม มันถึงจะได้เป็นตัวชิ้นส่วนของ GV Mix นะครับ มีโอกาส drop นะครับ และตัวที่เราจะสามารถหาได้แบบชัวร์ๆนะครับ โดยที่หาได้แบบ ครั้งละพันครั้งละ900นะครับ ก็สามารถที่จะหาได้จากตัว raid กับตัวบอสนะครับตัวนี้จะให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งเลเวลสูงเนี่ยก็จะได้ตัวนี้ค่อนข้างเยอะเลยหลักๆก็จะหาได้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ GV Mix แล้วก็หาได้จาก map ที่เป็นพวก map inter map ที่เป็น PK อะไรพวกนี้ก็จะสามารถหาได้อ่ะและนี่นะครับก็คือทั้งหมดนะครับผมที่ผมรวบรวมข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะครับในการที่จะฟาร์มหาตัวชิ้นส่วน GV Mix นะครับแล้วก็ตัวชิ้นส่วนของ Ember นะครับในการพัฒนาตัวละครของเรานะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าหาจากไหนนะครับก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกัน ถ้ายอดรับชมเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอื่นๆต่ออีกสำหรับเกม Legend of YMIR นะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม